สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของข่าวสั้นทันเกมกับ Channel StepPLAY ครับ และสำหรับข่าวสั้นของเราในวันนี้นะครับ ไม่ใช่เกมมือถือครับ แต่เป็นเกมบน PC แล้วก็เครื่องคอนโซลนั่นเองนะครับ โดยเกมเกมนี้ครับก็คือเกม Demon Slayer หรือว่า Kimetsu no Yaiba นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่อ้างอิงมาจากอนิเมะหรือว่ามังงะดังนะครับ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับ แน่นอนว่าในยุคนี้เนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในเร็วๆนี้นะครับก็กำลังจะมีตัวเกมออกมาให้ได้เล่นกันครับ โดยแนวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวแอคชั่นต่อสู้นะครับ คือต้องมีการกด A นะครับต่อสู้เอง การใช้ท่า การใช้คอมโบต่างๆ การใช้ท่าไม้ตายอะไรพวกนี้นะครับ โดยแนวภาพเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับเกมนารูโตะอย่างมากเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นทีมงานทำเกมนารูโตะนั่นเองนะครับ ใครที่เคยซื้อเกมนารูโตะมาเล่นเนี่ยก็จะรู้จักคุ้นเคยภาพเป็นอย่างดีนะครับ ภายในเกมนะครับจะมีโหมดการเล่นแบบเดี่ยวนะครับที่จะดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยโดยอ้างอิงจากมังงะแล้วก็อนิเมะทีวีนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมดการต่อสู้แบบว่า versus mode ด้วยนะครับที่จะสามารถเล่นได้ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็ได้ แล้วก็มีโหมดการต่อสู้แบบว่า สองต่อสอง หรือว่าเป็นแบบโหมด Tag Team Battle นั่นเองนะครับสำหรับในด้านของตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะมากันอย่างครบครันครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่มีทันจิโร่เนซุโกะนะครับเซนิสึอิโนสุเกะแล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยก็จะมีอัปเดตเข้ามาอย่างมากมายอย่างแน่นอนครับกับเกมเกมนี้สำหรับตัวเกมครับจะลงให้กับเครื่องเล่นอะไรบ้างครับก็มีตั้งแต่บน PC นะครับแล้วก็บนเครื่องคอนโซลเนี่ยก็จะไล่ไปตั้งแต่ PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox Series X นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนจะมีมากกว่านี้ไหมจะมีแพลตฟอร์มอื่นๆมากกว่านี้ไหมก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้ครับข่าวสั้นทันเกมของเรานะครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากชอบนะครับสามารถจะแชร์คลิปนี้ออกไปได้นะครับแล้วก็กด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย